ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ นางออนอนงสังขสา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปะทิว นางกนกพิษมากผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก นางสาวแสงอาทิตย์เรืองสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งหง
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ท่านออนอนงค์สังขสา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปะทิวบางสนพิพิธราษฎร์บำรุง ท่านกนกพิษมากผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก ท่านเอกชัยรัตนพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธรรมเจริญ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ท่านออนอนงค์สังขสา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปะทิวบางสนพิพิธราษฎร์บำรุง ท่านกนกพิษมากผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก ท่านเอกชัยรัตนพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธรรมเจริญ
ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวจิราพร สงวนชาติ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2512 อายุ 55 ปี คุณวุฒิครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก สาขาวิชาบริหารการศึกษา สถาบันที่จบ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านท่ามะปริง วันที่รับราชการวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2553 งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ ในการช่วยบริหารกิจการของสถานศึกษา การวางแผนการปฏิบัติงาน การควบคุม กำกับ ดูแล เกี่ยวกับการบริหารงาน 4 ฝ่าย ความสัมพันธ์กับชุมชน และงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่ได้รับมอบหมาย ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง การแก้ไขปัญหา ด้านการบริหารวิชาการและผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายครอบคลุมภารกิจหลัก ภาคี4ฝ่ายมีส่วนร่วมการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน รวมถึงการแก้ไขหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุง ปีการศึกษา 2566 มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 4. มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน แก้ไขปัญหาออกแบบกิจกรรม สื่อ แหล่งเรียนรู้ และนวัตกรรมเป็นประจำ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลและการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ การบริหารจัดการด้านงานวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ บริหารทั่วไป และงานกิจการนักเรียน ตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน รวมถึงการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน การประชุมชี้แจงบุคลากร การมอบหมายงาน มีกิจการสภานักเรียน มีการติดตามประเมินผล รายงานผลนำไปปรับปรุงพัฒนา จัดระบบคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดูแลช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียน ให้มีโอกาสลดความเหลื่อมล้ำ มอบทุนเสมอภาค และทุนจากหน่วยงานต่างๆ มีนักเรียนเรียนรวมริเริ่มพัฒนาเข้าประกวดแข่งขันแบบมีคุณภาพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การใช้เครื่องมือตามแผนพัฒนาเชิงกลยุทธ์ โดยคำนึงถึงประโยชน์ คุ้มค่า รวมถึงการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมเพื่อการแก้ไขปัญหา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน รวมถึงการจัดระบบการให้บริการ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการและจิตอาสา มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2. การนำความรู้ทักษะที่ได้มาพัฒนาตนเอง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การแก้ไขปัญหาของเด็กที่มีความบกพร่องของโรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราษฎร์บำรุง ให้มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1ข้าพเจ้านางจิราพร สงวนชาติ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ